จะบึดจะบึดมาเนี่ย ต้องให้ตู้ก้อนมาซอยบ่เนี่ย
สาวสั้นมาซ้ำมือพอดีหมดเลยเนาะ
คอยสิพาไปหาหน่อไม้ ยังก็เพลงก็ งัด
ลงบันทึกอันสมุดอัน เคนไว้เนาะโคราชยันลืม
ก็ได้แกง เด้มันปอกเอามากระขาวไปปอกออกให้บ่นะ มันดำแต่มันกาบมันซื่อๆเนาะ
มันกระด
ปอกออกมา แน่
ขี้ได้ทั้งอีกคืนด้วยอย่างก็ขี้ได้ทั้งนอกเนาะ
ทางใน
นั่นแหละเอากับเอาทิ้มตัวมันขี้ลายนะ
เป็นนุ่งเสื้อเนาะ
น่ะ ใช่
กลัว
อีใช่นะ
เรียนแม่นอยู่ดอก
เอ็ดอยู่บุนั้นบ่
อยู่โคราช
อยู่โคราช
ผู้บ่าวอยู่โคราช คืนนี้ก็โทรมา
เรียบร้อยตัว
เท่านั้นโทรมาเอาเว้าน้ำหมอนั่นแน่ว่าหมอแพทย์นั่น เช้าชันนั่น
เล่าเลย ก็คือบอกว่าเรา
เอ้ามันบ่เว้านำ บ่มันบ่โทรหาเจ้าว่าฉันญาติเจ้าให้ เอาให้ยังบ่แม่นเมียข่อยเช้าชัน
อืม
สิให้หยังอยากได้ก็มาเอาแล้วอ่ะ
โอ้ จังไดเนาะมื้อนี้เนาะสิมาหากุดคนหน่อได้มื้อนี้ สบายดีเด้อท่านเด้อสบายดีป้ามื้อนี้เป็นจมูกเอง ไก่ใช้ตายนะ
ไกลประตูหาทางในนะ
โอ้ จนเน่าเนาะ
ให้ชาบทูนเลยไกลตัวนี้
จนเน่า
เราบ่เห็นเลยแม่นเอาหน่อใหญ่บ่เอาแล้วนะ
หน่อใหญ่ๆแล้วมันจึงแซ่บ
แม่
หน่อใหญ่ตัวนั้นเนาะ
เบิ่งได้ถามเจ้าของเพิ่นก่อนได้
นั่นแหละจ้ะให้เจ้าของเราลงมา เจ้าของเราลงมาบ่
เอาเลยสามตอนนี่ก็พอเลย เนี่ย
มันอยากไปจ้า
เอ็ดบัดนี้คือเก่าคือเดิมทุกคนบัดนี้
จับ
สบายดีเด้อทางสสันเด้อ
สบายดี
พาอัน
สบายดีเอียงกันนะ
เกาะเวียด
เอิ้นเดลินแล้วสนุกนี่เนาะ เดลินเอิ้นเดลินแล้วเจ้านะ
กินยังไกลวะ
เด้ไก่ตาย
เอาอันนี้ใหญ่เลยเนาะ
เอา
เฮ็ด
เฮ็ด
จะบึดจะบึดมาเนี่ย ต้องให้ตู้ก้อนมาซอยบ่เนี่ย
สาวสั้นมาซ้ำมือพอดีหมดเลยเนาะ
คอยสิพาไปหาหน่อไม้ ยังก็เพลงก็ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ทางงัดแล้วนี่นะ
พอเลย พอเลยแมนพอแล้วเนาะเอาพานเอา เสียงลาย
ใช่เลย
เบิด
หลายเติบบ่เลย
นี่นี่ นี่นี่นี่
เฮ็ดเต็มที่เอ้า
พอบ่
โอ้ยดมบ่บ่นี่ ก็เบิ่งอันเออฉันกับสนุกกินนี่ก็ยังบ่อิ่มเท่านี้
ส เมยกับบ่าวสีลัดคาซาละน้อย
นั่งเบิ่ง
ย่ำน้ำเอา น้ำคือเฮาฝ่ายย่ำ สดให้มันบก ตอนนี้บ่ต้องยากหาเลย
เบิดแล้วบ่
เฮ็ดทางละงัดพร้อมเลย
โอ้โห
พอแล้วบัดนี้
โอ้สามอัน
พอแล้วเนาะ
ไป
เอาเจ้าที่เอาตัวใหญ่นี่เจ้าผู้หมักแนวใหญ่
ปันได้สิกินเฮ็ด
ใหญ่
คือคนนั่นแหละบ่
พอแล้วเจ้าบ่ทันจังซั่นเอาไม้ทะงัดทะงัดนะ บ่ทันเลย
สามอันเลยเนาะหลายแล้ว
จะมันบางใหญ่เนาะ สาม
ใหญ่แล้วพระเจ้าน้อยๆเนาะ
สามพ่อแม่ลูกได้หั่นใด
บ่ได้ยอมว่าสิเอาอันหน่อขาวๆบ่เอาหน่อดำ
มันหน่อดำมันมีหน่อดำ
มันสบายเนาะเฮ็ดแล้วซ้ำเอารถกินง่าย
เป็นเลยซับเอาโลแล้ว
ป้าหมักม่วงเพิ่นดกอยู่น้องม่วงเพิ่นนี่
โอ้โห ม่วงลาย
ก็แล้วเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ กินซั่นใดไปพันใช่น่ะ พันอยู่เตียงอยู่ได้มันจังเย็นน่ะ
สาม
เอาสามด้วยสามมัน
ใช้ฉันแล้วปอก ต้องเอาเอียงมาใส่หรือเปล่า
เอาใส่แล้ว
เอาตะต้อยเลยเป็นยัง มีกับกระสามเด้อ
ค่อยบ่
ตั้งเลย เอามีดกับครบมาแต่
จะเอางัวกิน
โอ้กิน
มีถึงมาแต่เฮือนยังแต่กระซ้ำ
มีดสิมาแกงเนาะใหม่ให้
ให้บ่สิเอากระซามไป
แป้งหนูคือเตี๋ยวก็ได้ที่มาอยู่บ่
ยัง
ตัวนั้น
คือแต่มีดบ่ ติดโตตลอดจังมีดนี่เนาะ
โอ้ย
พอเฒ่าโทรหาอันพอตู้โทรหาวอยนะก็ตู้ก่อนโทรหามื้อเช้าเพิ่นให้มาแกงหน่อไม้ให้กินบ่
แม่
ก็เลยจัดเต็มเลยบ่ได้กู
พอดีเป็นแม่สีเหลืองเลยเนาะ
ซ้อมไปซ้อมไป
บ่ธรรมดานะรุ่นหากินบ่ต้องหาหยัดขาวจ้าหยัดดำ
หนัง
สับเอาแบบเห็นหนักผูกเลยสับเอาโลด
หนังก็บอก
มันสบายเลยค่ะ
สบาย
วิธีไปหาหน่อไม้ก็คือเกือบชนชูงไปแล้วเนาะ
บ่ใส่ว่าบ่ได้บ่ลงกี่ตม ว่าสิลงกี่ตมบ่ใส่ลองแบบแห้งว่ะนะเอ้ยใส่เกิดนี่แหละ
ยาสนุกของเรากี่ตมบ่
อย่าผูกว่าลงกี่ตมอยู่แล้ว
ก็เลยใส่ชุนชูไว้ซะ
บ่อยากลงกี่ตม ใส่ลองบ่อยากลงกี่ตม
สิพอแกงบ่เลย จะสิพอกินบ่เลย พอแกงแต่พอกินพอกินอยู่ติเนาะ
ใส่เครื่องแกงเพราะ
โอ้ซื้อมาเบิดเลยครบเบิดเลย
แต่วานนี่
โอ้
ซื้อมาเวียดเพื่อจะได้มาแกง
แต่วานนี่บ่ได้แกงจ้อย
เพราะว่าคำแน่เนาะ
เราเห็นในเล่มในทางเฮือนถูกไหม
เนาะคือเงียบๆ
เพิ่นย่างหวดไปหวดมาอยู่
เนาะ
เราชุบให้เพราะ
เราหาสิดังไฟติ
จังว่าเด้อ
จะติดต่อไฟมาเช้า
ขึ้นตัวไปนะ
ต่อไฟมาขอกงัว
ตัวเรายังบ่
เหยียบตีนข่อยซะละน้อย
เราต่อไฟมาขอกงัว
เหยียบตีน
เราโทรหาเรา
เจ้าโทรหาเจ้า
เราโทรหาเราค่ะยังเห็นเรื่องต่อไฟต่อไฟนะจ๊ะใส่ขอกงัวเรา
จะ
จะถอยเอา
มาต่อซอยบ่
ยังมาเหยียบตีนกัน มันจะเบิ่งสาวสันเพลินบ่
ตอนอื่นเว้นอยู่เนาะ
เดี๋ยวจะอืดใส่
ไปแม่ขึ้นเอากระซ้
ตอนนี้อื่นเนาะ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่เอาเรามาปอกค่ะ
เนี่ยปอกใหม่เลย
เจ้าก็เอาน้ำลงมาเลยเด้อบ่สิลัด
น้ำอยู่เองก็ได้ติ
มีบ่เออ
ใช่
เอาเจ้ากระซามาซื้อให้เราจักจักอย่าไปให้ตอนใหญ่ได้ผู้ใดอายละอาปากบ่กว้างได้
โอ้
เอาหน่อยๆใครแน่ได้เลยใช้น้ำเบิดเลยดิ
นกอายบ่
ครั้งแรกแล้วบ่นี่มาแกงน้ำใหม่นี่มาเฮ็ดกินนี่หรือว่าหลายครั้งเติบแล้ว
ซองเถื่อเด้อแกงใหม่ครั้งแรกนะ
โอ้ แต่ว่าเห็ดกินมาครั้งแรกเห็ดกินหยังอะนะ
ต้มปลาน่ะ
ต้มปลาโอ้ แต่ว่า น่าสิออกเบิดแล้วหน่อไม้หลังจากใหญ่ยังเดือนหน่อยเลย
มันแข็งเลยจ้ะเนาะ
เขาว่าต้องเอาเพิ่มเขาว่า
เนาะ
เออเอาเพิ่มอีกอันหนึ่งบ่
เอาเพิ่มอีกแล้วเนาะ
มันคือสิออกเบิดแล้วคือสิเหียดเบิดแล้ว
เชิญบ่เนาะป้าโต
อย่าปาดสิออกเบิดเลยว่ะนั่นแหละมันแข็งกว่าคือเอาอันหนึ่งนะพอดี
มันแข็ง
คนต่อไปอาจจะแม่นเนาะบัดนี้ไม่อยากไปหาลมไก่แล้ววันนี้นะ อาจจะเป็นเวอร์ชัน
คือทาง FC เพิ่นก็ สนับสนุนหรือว่ารุ่นอยู่ได้ว่าพร้อมหั้นนะถ้าตุกก้อนได้ทั้งเอ้ยสันนี่ป้าเหมาะสมกันแล้วเพิ่นว่า
นี่กว่าคันผู้บางคนเขาเจ้าให้กินโตแก่แล้วอันตัวไอ้สันจุดปวกจนเรืออ่อน
เก็บต่อเลย อย่าคิดอันแก่นะ
ดีดีแต่น้ำไม้นั้นในเฮือนในลายก็เลยบ่นั่นเลยเน้นเลยเน้นอ่อนเลย
กันมันหน่อย
แม่งัวเพิ่นได้กินนะนี่ได้กินน้ำใหม่ได้มาได้
กินกาบหน่อไม้
สนก่อนนะ
ขึ้นก็บ่ไหวจ้ะเบิ่งนี่
เป็นไงผู้ตู้เพิ่นเฮ็ดหยังนะ
ไปเฮ็ดเวียกกันยังไปลงมา
เออ
เพิ่นต่อไป
ล่างเอาเนาะ
แม่นคือเป็นหลังเพิ่นก็ได้
ก็นั่งอยู่ถึงเลยก็ได้เนาะ เพื่อเพิ่นก็ย่าลงมาอีกวีอีกงานเพิ่นหั้นนะ
ลงมายังเฮาบัดสิขึ้นไปต้มหน่อไม้แล้ว
ขนาดมาเหือฮ้อนเหือสัตว์วูดด้วยนี่ว่าอยู่หลุมนี้คักเนาะ
อยู่ดุมเย็นได้อยู่ดุมนี่
โอ้
อยู่เทิงฮ้อน
หากินเองเด้อ
หาเองเลย
มาเฮินมาเฮินเอ้ยชั้นในอนาคต
เนาะ
เพิ่นก็
รอบหน้าเฮาก็มาเด้อเด้เนาะ
แม่
ไอ้สันอยู่นี่เด้จ้ะ
เจ้าข่อยหาหน่อไม้ถ่ายเด้อติใช้แต่เครื่องแกงมากับพ่อว่ะ
เนาะ
มีผู้บ่าวสนใจโสอันสาวสันเพิ่นโสดบ่เพิ่นนะ FC
โสดอยู่เด้อบอกคนเด้อ
อะไร
โสดเนาะ
มาตก
โสดจีบได้แล้ววะ เอออ่ะ
ผู้บ่าวทางเหลือเด้เนาะผู้บ่าวคือไก่บ่เนาะ
เนาะ
ซื้อไก่บ่
ซื้อไก่หรือซื้อไก่ ผู้บ่าวซื้อ
ซื้อไก่บ่
ผู้บ่าวอย่าซื้อไก่ให้เด้งกันบ่เนาะ
อยากซื้อไก่บ่ฝากเงินมาให้บ่
แม่น
ไปฝาก
คนอื่น
ฝากไว้ทางอื่นอยู่ไทยอยู่ไกลกันเลยอยู่ไทยก็
อยู่โคราช
อยู่โคราชบ่ได้อยู่อุบล
ตอนละฝากมานะ2 โตตอนนี้เป็นหาโตแล้วมันขยายพันธุ์
ดู
ขยายไว้
จักอยู่ใส่ไก่ยังบ่ฮู้
โยมเพิ่นสิมาฮอดเนาะ
ต้องใจเย็นๆเนาะมีเป็นเรื่องธรรมดาต้องจดซื้อไว้
ลงมันสมุดข้างในเนาะ ร้อย
ลงบันทึกอันสมุดอันเคนไว้เนาะโคราชยันลืม
ก็ได้แกง
เนาะเออ
เด้มันปอกเอามากะขาวไปปอกออกให้บ่นะมันดำแต่มันกาบมันซื่อๆเนาะ
มันก็
ออกมา แน่
ขี้ได้ทั้งอีกคนเด้ออย่างก็ขี้ได้ทั้งนอกเนาะ
งานทางใน
นั่นแหละเอากับเอาทิ้มตัวมันขี้ลายนะ
เป็นลุงเซอร์เนาะ
นี่แหละ
โอ้ยบัดอันนี้แล้วก็ได้อยู่ได้หั่นน่ะ
โอ้ยไปได้สิกินอันนี้บ่
เนาะ
ไปเก็บในงัวมันกินก่อน
เพิ่นพานตัวใหญ่ซื่อๆได้นี่คันมีพานใหญ่นี่ก็หลายเติบได้นี่นะ
เพิ่นผ่านคือหุ่น หุ่นผู้มากับลูกเป้
เบิ่งหุ่นเบิ่งหุ่นนั่นแหละทำไม
เบิ่งหุ่นข่อยเด้อ
ตามันก็เบิ่ง
ตัวใหญ่ๆนะหุ่นเพิ่นตัวรองลงมานะสนุกรองลงมาอีกเสมอ
เพราะว่าลองบ้านนี่นะคือเจ้าเลยเนาะ
ปัจเจก็เว้าเนาะ
แม่นแล้วบ่เพิ่นน้อยเด้อนี่ไม่ได้โสดเพิ่นไม่ได้โสดเอาเลยนะเอาเลยรถจะกระเดิง
มาจังสิ่ง
ไว้เลยจ้ะ
บัดไปได้จังสิ่งว่าซั่นเด้อ
จะขึ้นทางเฮินบอกมานี่นะ
ไปต้มตี้
ขึ้นได้บัดนี้เนาะอุ้ยเผื่อต้มจืดเนาะ
อย่ามาแกงเลยยันวะ
ไปสิกิน
คมอำลำนะฮะ
ไปขออนุญาตขึ้นถึงเฮินเพิ่นมานี่
มาตื่นเช้ามาหากันยังแกงจะกระโปงเลยวะเป้าแท้วะมาเช้าดีเด้
คมอำลำด้วยนี่นะ
ยำน้ำมันเมื่อวานนี่เด้ว่าลืมต้ม
ไปขออนุญาตขึ้นถึงเฮินเพิ่น
เอาเอาบ่ตุกน้ำ
เอาบ่ตรงน้ำแล้ววะ
พี่น้อยก่อนบอก
มื้อนี้บรรยากาศก็ดี
เย็นเนาะ
น้อยสิตกทันที
ฝนตกเลย
แม่นอยู่แต่บอกว่าบรรยากาศมันก็ดีเด้
ขอขึ้นถึงเฮินเด้อประตูขึ้นไปแล้วเด้อ
ไปคงบ่แล้ว
ยังไม่แล้วอยู่ประตู ยังไม่แล้วอยู่
ไปนะ
แม่
ยังแล้วยัง
มันลายดอกบ่
ต้มรสบ่ประตู
มันยัง
น้ำมันน่ะต้มรสบ่
เอ้าเฮ็ดได้ฉัน
อืม
ต้มเอาบ่เลือกสิแกง
แกงแล้วก็ต้มก่อน
ต้มแล้วจังแกง
โลดจังนอนบ่ต้ม
สบายดีเด้อประตูเด้อ
สบายดีเด้อพ่อตู้
ไอ้ดี
ยังบ่แล้วอยู่บ่พ่อตู้
ยัง
ป้าเนาะ
มันบ่มีอันนี้
งูยังตัว
ลุยมันนี่
เบิ่งดูแต่ตอย
ไปชื่อลุยมันอีก
ต้องไปซื้อมันบ่มีนะต้องซื้อดิ
ยังเฮือนต่ำพุ่นเฮือนน้อยพุ่นตัวนี้ได้แล้วกอกงัวนี่
ยังจากดอกบัดนี้มันดอกเดียวตัวนี้บ่
ยังช่อง
สอง
ยังนะ
เอาดอกมันในอันนี้มันไปใส่
ยังมีแล้วเลยเนาะประตูน้อยแล้วบัดนี้
ฮะ
ได้ไต่อยู่บ่เมื่อคืนนี่
ไตคืนนี้มันก็บ่นั่นดอกไตบ่ได้อยู่นอกนี่ไตเบิด ของงัวก็เอาอันนั้นลงไปใต้
เขาก็คิดว่ามื้อนี้นะเป็นมื้อวันชิ้นใหญ่ค่ะนะก็เลยยังไม่ได้เข้ามาหาพ่อประตูแม่นแม่
บ่มันนี่14มันนี่
มื้ออื่นเนาะมันบ่
หลับมื้ออื่น
เออแล้วซื้อไว้มื้ออื่นบ่คันมาเบ่งนะ
ชื่อเม็ดเอาเข้าตู้เย็นไปแล้วไอ้
เออ
เดินได้มาเนาะซื้อมาเมียนบางทีบ่ได้มาผมบ่ได้ออกไปได้ซะ
ซื้อคู่ซ้ำนั่นบ่
ฮะ
ซ้ำนั่นบ่หรือว่าใหญ่กว่าหัน
แชมนี้ก็ได้ใหญ่กว่านี้นั่นแหละคันหยิบเอาเองอันนั้นน่ะคันนายโฮมอยู่ชื่อบ่ยางดอกเราหยิบงามมาลีได้นาย
เราเห็นเป็นเนาะ
เราเอ็ดเป็นมาทุกอย่างเนาะประตูเนาะ
เป็นเบิดนั่นแหละอันเราจังเมื่ออันหมู่เรานั่นโทนขึ้นฮอดหยิบคันนั้น
ยิ้มกันบักเบ้งนี่
หยิบอันผ้าขวัญนั่นนะ
โอ้
แม่น
แล้วว่าคันเป็นนั่นกินแก้วกินดองแล้วเขาจ้างเราโลด
แล้วการจ้างอันนั้นบ่
เขาจ้างไปยิบให้เขาแล้ว
เป็นเราหยิบงามเนาะเห็นงามแล้วคนก็นั่นก็ได้พอดีจะได้ก็จ้างเราหยิบ
แล้วคือฮอดบ้านแล้วก็คือฮอดแนวนั้นแหละคือฮอดหมู่คือฮอดคู่เรา
แบบว่าเคยดินเคยม่วนนำกันเนาะมาอยู่พี่แบบคิดฮอดกันผมว่า
อยู่
บ่ติไผแล้วเนาะ
มันก็มีแนวคำนึงมันอยู่บ่ได้แหละ
แม่นแม่นแม่นอยู่
คันเอาอันคนถูกคนยากคนอึดคนอยากมากันยังขึ้นฮอดอยู่คือกินนี่แหละมีเพียงเพื่อนนอนพริชุดหัวชุดตีนเฉยเขาสิกินดินที่อยู่ก็บ่มีอันนั้นก็ขอเขาเอาให้ช่วยไปโอ้ยกระเทือนใหญ่วันนี้บ่เบิดอันดินเขาเอาให้ไหนน้องปันให้น้องมันแม่นะ
โดย
โอ้ย คนมันแนวนั้นแหละ คนหาอันລ້ຽງຊີວິດຕົວເອງຍັງບໍ່ກຸ້ມແຫຼະ ເບິດແຫຼະ. ເຮົາເອົາໜີຈາກທຸກຈາກຍາກມາພໍແຮງແລ້ວ
ເອົາມາເພື່ອ
ຍັງບືນອັນນັ້ນຢູ່ ຊ່ຳກັນກັບດຶງຄົນອັນຂຶ້ນແຕ່ໂຊກແຕ່ຍັງບືນລົງຢູ່. ປະມັນລົງຊະ ຕາຍຢູ່ໂຊກພຸ້ນຊະ ເນາະ ຂີ້ຄ້ານລຳໄລນຳຫົວມັນ.
ເຮົາກໍສຸດແຕ່ດຶງມາຢູ່ບ່ອນ
ເອົາແລ້ວ
ເນາະ
ມີຫຍັງ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຫາ ປາບໍ່ໄດ້ຊື້ ຊ່ຳວ່າແຫຼະ ລ້າງມືເອົາ ວ່າຍເອົາກິນເຂົ້າ ຍັງບໍ່ພໍໃຈຢູ່ເລີຍ. ໂອ້ ຮີບໄປ ຮີບໄປ
ບໍ່ມັກເນາະ ບໍ່ມັກແບບສະບາຍບໍ່ ຫຼືວ່າ
ລັກເມືອອີກ. ເອົາ ໂອ້ຍ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ເມືອ ຄັນຊິຄອບຊິບອກວ່າ ຢ້ານລູກຜົວອ້າຍນ້ອງບໍ່ໃຫ້ເມືອ. ລັກເມືອ. ມັນໜ້າບໍ່ຊົມສະໜຸກ ໜ້າຂີ້ທຸກ ອັນນັ້ນແຫຼະ ເຂົາໜ້າຂີ້ທຸກ.
ບາມາບ່ອນບໍ່ຕ້ອງທຸກວຽກທຸກງານ ພຸ້ນບໍ່ຢາກເນາະ ຢູ່ມາຢູ່
ຍັງຊິໄປພຸ້ນ ຊິໄປທາດຜູ້ໃດບາດນີ້ໃດ ໄປອັນໃຫ້ຍາຄູອ່ານອັນນັ້ນ ອັນຂອງມັນທີ່ເອົາເມືອອັນຈາກເຮົານີ້ ໃຫ້ມັນເປັນຂອງທານເລີຍ.
ໂອ້
ບໍ່ນຳໄລຫຍັງເບິດ ທານມັນເລີຍໂລດນະ
ເຮັດທານໄປເລີຍ
ທານໄປເລີຍໂລດ. ບໍ່ໄດ້ວຸ່ນວາຍມັນ ແຕ່ລະຄົນໄປເບິດແຫຼະ ອີນີ້ອີກຊິໄປອີກບາດນີ້. ມັນທຸກໃຫ້ມັນຊ້ຳທຸກມັນຊະ. ເບື່ອມັນ ມັນຕົກມາໂລກເຂົ້າອັນນັ້ນອີກ ຕົກນ້ຳຮ້ອນໃຫ້ມັນເຂົ້າກອງໄຟອີກ. ເກີນມັນມັກແນວນັ້ນແຫຼະຫວາ ມັນຍັງໄປແນວນັ້ນ.
ຄືຊິແມ່ນນັ້ນລະຕູ້ເອີຍ ຄືຊິມັກແບບນັ້ນແຫຼະ. ພາມາຢູ່
ຄັນບໍ່ມັກແນວນັ້ນ ມັນກໍຕ້ອງເຄື່ອນໄຫວ ເຮົາເອົາມາວິດທຸກວິດຍາກ ມາວິດອຶດວິດຢາກແຫຼະ ຊິຄິດຮອດໄປສັງ ຄັນລູກກໍສອງຄົນກໍເອົາມານຳ. ຄັນວ່າຄິດຮອດລູກກໍດີ
ພໍ່ຕູ້ໃຫ້ເອົາມາຢູ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫ້າມ.
ຄິດຮອດບ່ອນມັນຊິຝັງມັນຫັ້ນຊິແມ່ນ ມັນບໍ່ຄິດຮອດຫຍັງດອກ. ທີ່ປະຊາຖາມຂ່າວຫາຢູ່ ເມືອໂລດ. ຄັນບໍ່ຂຸດເອົາຄົນໄປອັນທີ່ວ່າຄຳນຶງອັນຄິດຮອດເຮືອນຄິດຮອດບ້ານນັ້ນ ຄັນວ່າຢາກໄປໜ້າຕາຍໜ້າ ຮີບຂຸດເອົາໂລດດິນນັ້ນ ທີ່ປະຊານະ ບ່ອນຊິໄປຕາຍນັ້ນນະ ມານຳ. ບໍ່ຫຼາຍກໍພໍຊ່ຳໄຂ່ເປັດໄຂ່ໄກ່ມາຖິ້ມແມ່ນ ບ່ອນເຮົາຊິໄປຢູ່ນະ. ແລ້ວຢ່າດອກ ລະບໍ່ຄຳນຶງດອກ ອັນນີ້ມັນຍັງຄິດຮອດອັນຂຸມບ່ອນມັນຊິຕາຍຍັງ
ຄິດຮອດບ່ອນດຽວຫັ້ນ.
ເວົ້າເລື່ອງຫຍັງຕູ້ດຽວນີ້ຕູ້?
ເວົ້າເລື່ອງມັນແຫຼະ ພາມາຢູ່ສະໜຸກສະບາຍ ບໍ່ຢາກຢູ່ຊີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ພື້ນເມຍນີ້ແຫຼະ.
ມັນຈຶ່ງກັບໄປຢູ່ບ່ອນທຸກບ່ອນຍາກຢູ່ ມາຢູ່
ເປັນແນວໃດເມຍນະ ບໍ່ໄດ້ໂທມາຫາບໍ່?
ປາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ.
ເອົາມາວິດອຶດວິດຢາກແລ້ວກໍຍັງຈ່ອງຍັງດຶງຄືນຢູ່ນະ ມັນຄືນໄປຊະ.
ເພິ່ນມັກຢູ່ແນວນັ້ນເດ້ພໍ່ຕູ້ເອີຍ.
ຄົນເຮົາບໍ່ຄືກັນເດ້ຊະ.
ເພິ່ນມັກຢູ່ແນວນັ້ນພໍ່ຕູ້ເອີຍ.
ມາເນາະ ແບບ
ເອົາພື້ນເຮືອນກະນອນພໍດີວິດຫົວວິດຕີນ. ເອົາມາຢູ່ອັນສະໜຸກສຸກສຳບາຍ ບໍ່ມັກ ເຂົ້າກໍມື້ໄດ້ກິນມື້ບໍ່ ພໍດີກັນ. ໂອ້ຍ ສະອອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມາຢູ່ພີ້
ໂທຫາເມຍຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ໃຜ?
ພໍ່ຕູ້ຫະ.
ເອົ້າ ຊິໂທຫາມັນໄດ້ໄປສັງ ມັນຢາກໜີຈາກເຮົາ ຍັງຊິໂທຫາຢູ່. ໂອ້ຍ
ຢ້ານວ່າ
ຊິໄປນົບມັນເຊີນ ບໍ່ແມ່ນຍາຄູ ໄປໂລດ.
ແບບທາງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໂທມາບໍ່?
ພັນຫຼັກໃຫ້ມັນໄປໂລດ.
เอออืมๆๆ
สิวนวนหัวมันไปสั่ง
สอนยังทุเนาะเขานี้จากเฮาบ่วนเลยหามาอย่างเดียวเฮาน่ะ
หมายถึงว่าหย่ากันแล้วบ่ตุปะห่างกันแล้วบ่คักแน่บ่
ขาดเลย
เอ้าบ่ปาได้มันหนีแต่เฮาแหละก็ยังสิ
ขาดเลยเนาะ
เออเออๆ
คือประตูนี่บ่รองรับแล้วแม่นบ่บัดนี้ถึงสิมากะ
คือแบบว่าทางอันแบบ
เฮ็ดหยังกับมันเนาะ หาผู้เขาอยากอยู่อยากอันนั้นนำเฮาอย่า
แม่นนั่นแหละ คนที่ว่าเต็มใจจะอยู่นำเฮาอีหลีอยากสร้างบ้านเฮาอีหลีเนาะ
เนาะ
วิทย์วันศีลวันพระนี่สิก่อน
อืม
สิไปทางใดตุวิดวันศีลวันพระนี่
จักมันสิไปทางไหนแหละเขาเอารถออกมานี่จะไปรถแล้วบัดนี้
อ้าวเดี๋ยว
อืม
บ่
ออกมาแล้วพอตู้
วันที่5แล้วเข้ามานี่
อืมอุ๊ยใกล้แล้วเนาะ
สิไปโลด
อืมๆ
จ้างเขามาอยู่ในนี่มื้อหนึ่งหลายปานใดเขาสิมาอยู่เฮือน
ไปจากทิศหนึ่งนี่เนาะตู้เนาะ
<laughs>
จักทิศจักเดือนแหละไปบัดนี้นะ
ไปแถวใดนะตุเชโปนพุ่นบ่
บ่ไปได้สิขึ้นพุ่นเชียงขวางหลวงพระบางพุ่นใด
บ่
โอ้ไปไกล
ไป
บ่ไปวางนี่นะ
เลยเนาะ
ไปทางนั้นบัดนี้เนาะ
ขึ้นไปพุ่น
อื
บ่ไปดอกอันนำมื้อนี้บ่ไปชับ
มอืมๆๆโดยโดยโดย
เขาโทรให้ขึ้นไปพุ่น
อื
ขึ้นไปหาเขาพุ่น
ม
ไปหาเที่ยวหาลิ้นมัน สะดวกหัวใจเลยจ้ะ
ไผก็ยังหาผู้สาววันหาเมียให้ตู้บ่ได้เนาะ
โอ้ยหาได้ก็ได้ชี้แหละจำกันกับเอาชัตตูโมมานมาใส่
มีแต่ว่า เนาะ
กันเว้าอันผู้หานะก็ จำกันกับชัตตูอันหนึ่งอีกคันเว้าอัน
อืม
ไปเว้ากันกี้นี่มือกินหมูนี่ คันเอา ยังคล้องใช้คอเมียเอา
กินได้ไหม
คำ5 บาทก็ตามบ่ให้เอาคืน
โดย
อันหมออันล่ามนั่น กับหมอล่ามหันมันเว้าถือกันแล้วกับอัน ไม่ยิงอันนั้นน่ะ
อ่า
อื มอือๆๆๆ
มันสิเว้าอันนั้นไปสั่ง ตอนนั้นมันสิเมื่อคันหมอล่ามเป็นหมอล่ามนั่น โยมมันก็มาแหละอันอีนายอันนั้นเมื่ออันนี้หมอ
แม่นนั่นแหละ
โดยโดยโดยอย่าปิ
ล่ามมันไปทุกหนีซ้ำตัวนี้เอาไปโลด
อื
เพราะทุกข์ยังเงินซำนั้น
มๆๆ เนาะ
หาใหม่เนาะตู้เนาะ
โยบ่หาไม่ใช่ได้สัตว์หมู่นี่จะเฮาแหละ
แม่นแหละ
หาเอาดีกว่านี้เด้อประตูเด้อ
ยังสิไปไหวไปวอนมันอีกโว้ยบ่วอนบ่ไหวไผใดอันนี้ใด
เสียมา
สบายดีเด้อทั้งเอ้ยเด้อสบายด
เมียก็บ่ได้สิอันี มีผู้เดียวนั่น
อืม
มื้อนี้มื้อที่สองมาอีกแล้วเนาะ
หาก็เอานี่บ่เคยเอาเมียจักเทื่อ
ยังว่าติเอาได้เมียมาตั้งแต่คนเลย
มันก็จักว่าอยู่แล้วนี่ก็ดี
อืม
สิบ่วิดบ่วุ่ม
โดย
เอาใช้มันก็สิ
บ่เอาบ่ผู้มาแกงหน่อไม้ให้กินนี่ตุ มาฮอดเฮือนฮอดนาเลยนี่นะ
โอ้ยเพิ่นยังพังจักปีใดดอกบ่เว้าดอกอันนี้น่ะเพิ่นพังซะก่อน
คำว่าพังบ่มีมือบ่มีมือแม่งามบ่
คัน มันบ่พังเอาตั้งแต่เดือน2เดือน1พุ่น
อืมตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะ
พังไปฮอดเดือน 7เดือน
คันว่าพังก่อน
8 แล้วพังไปอย่าละ
โดยโดย
นี่ผู้บ่าวเราก็นี่อยู่ไสเลย
น่ะ ใช่
นี่เด้นี่
ผู้ว่า
อยู่ไสน่ะ
เขียนแม่นอยู่ดอก
เฮ็ดอยู่บ่นั่นบ่
ผู้บ่าวเราน่ะนี่อยู่โคราชนี่
อยู่โคราช
ผู้บ่าวอยู่โคราช
เนาะประตูเขียนไว้เรียบร้อย
คืนนี้ก็โทรมา
ห่าน
ตัวประตูไว้ดอกเนาะ
อันเท่านั้นโทรมาเอาเว้าน้ำหมอนั่นแหน่ว่าหมออันแพทย์นั่น
ผู้
ชาวชันนั่น
เล่าเลย ก็คือบ่เว้านำลาว
เอ้ามันบ่เว้านำ บ่มันบ่โทรหาเจ้าว่าฉันย้านเจ้าฮ้าย เอาฮ้ายหยังบ่แม่นเมียข้อยชาวชัน สิฮ้ายหยัง อยากได้ก็มาเอาโลดแล้วว่ะ
แม่น
โอนเงินมาให้ลาวว่ะ คันอยากได้
เว้านำซื่อ
ก็บ่หลายดอก วางแสนหนึ่งคือสิได้อยู่ดอกว่ะ
เว้านำซื่อก็บ่ได้เนาะ
โดย
แต่ข้อยก็ยังบ่ได้เว้านำ
เว้านำก็ยังว่าย้านข้อยฮ้าย ฮ้ายยังบ่แม่นเมียข้อยชาวชัน
แต่ข้อยก็ยังบ่ได้เว้านำ
สิว่านั่นแนวใดอีกวะ
ชาวชันผู้เป็นแฟนยังบ่ทันได้ลมเนาะ
บ่จักจ้ะ มีแต่เขาเว้าเอง
โทรอยู่บ่ซะเมื่อคืนผู้จะซื้อไก่ให้เจ้าน่ะ
บ่
เว้านำผู้นี้แหละ เว้านำเวอร์ชันนี่
บ่ เขาบ่ได้เคยเว้านำเขาเจ้า
ผู้ซื้อไก่มาให้เลี้ยงหั้นได้
บ่ได้เคยเว้านำ
มาบอกตู้ก่อนเนาะ
จักตู้ก่อนบ่รู้จัก ข้อยบ่ฮู้จัก
เว้าเบิ่งว่าคันเจ้าอยากได้ไก่นำข่อยน่ะ เว้า
จะบอกเด้อ
โทรมาเว้านำข่อยนี่โลด ก็บ่เว้า โทรใส่ก็ติด หากบ่เว้านำ โอ้ย อยู่ใกล้ๆ นี่กว่าว่ะ บายมันก็คัก
น่า
แม่นความเนาะ
เว้าในนี่แหละคืนนี้ครับ มันนั่นสิยินอยู่ เฮาเว้านี่ มันหักบ่ อันนั้นมา มันก็กดฮับอยู่ มันหักบ่เว้านำน่ะ
ฟังสมอยอยู่บ่
หืม
ฟังสมอยอยู่บ่วะ
สมอยอยู่
แต่ข้อยก็ยังบ่ได้เว้านำจักเทื่อ บ่จักเจ้า ได้ยินแต่ตู้ก่อนเว้า
มีสองคน
โอ้ สองคน
หมอหนึ่งโทรมาแล้วก็ฮับแล้วก็ อะโหล
โดย
ฮอดปั๊บ โทรเดี๋ยวนี้ก็ติด หักบ่ฮับเดี๋ยวนี้
เพิ่นย้านประตูแล้วน่ะ
ใครน่ะ
แต่ว่า
ย้านประตูให้
จักมันสิ นี่เด้ หมอนี่เด้
ไอ้ฉันยืนเบิ่งว่า <laughs> อยากนะฮะ อยาก มือกำลังมาเด้อเมื่อกี้นะ
ส่องเบิ่งที่พ่อน
ส่องเบิ่งตัวม่วนแท้
โทรใช่แล้วก็บ่ฮับ หมอนี่ก็ฮับโทรคือมาตัวเองฮับ บ่ทันได้ปาก บ่ทันได้เว้าหยัง อะโหล อะโหล ใช่แล้วก็ อะโหล ใช่แล้วก็มอดปับ ทับปานนี้ จักมันเป็นอันใด ต้มแหละ มาแล้วก็เบื่อนะ เห็น หักอันยะนางแล้วจักมันตายเบิดแล้วบ่จักยะนาง กับอันผักขี้แยงน่ะ เบิ่งอยู่ในข้าง ข้างแอ่ง
ยังแต่ยานางตัวนี้นะ
คันบ่มี
กะแยงมีแล้ว
ผักกะแยงมี เขาซื้อมาวานนี้ผักกะแยง
ผักกะแยงซื้อมาแล้วตู้ สองถุงผู้ซื้อมาแล้วเมื่อวาน
ซื้อมาบ่
ยังแต่ยานางอย่างเดียวตอนนี้
เครื่องแกงครบหมดแล้ว ยังเหลือแต่น้ำยานางนั่นแหละ
มีน้ำยานาง
มือยานางกับไปบวบเท่านั้น
ผักขี้แยงก็ใหม่ๆ ได้หั่น หมออันนั้นเอามาน่ะ หมอนอมเอามาก่อน เอาย่านตายเบิดแล้ว เน่าเบิดแล้ว บ่จักแล้ว บ่มีโลด อันแห้งน่ะยังอยู่น่ะ
ผักกะแยงใหม่สิเอาก็มาแล้วบาดนี้
ເອົາມາແລ້ວບໍ່?
ເອົາມາ
ມາແລ້ວ
ມາແລ້ວກໍສະບາຍແລ້ວຊັ້ນ.
ຈະນາງຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ ຍານາງກໍໜຽວເນາະ ຕາມເອົາ.
ນີ້ແຫຼະ.
ມະເຜັດກໍຕັ້ງແຕ່ບ່າວແຫຼ້ຊື້ມາເຮີ ຜູ້ຍັງຢູ່ລະວ່າມະເຜັດດິບນະ.
ຈັກຢູ່ໃນໃສໃດ ຍັງຢູ່ຄັບ ຈັກມັນຊິຢູ່ໃສ ເຈົ້າເນົ່າເບິດແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ເຜັດດິບບໍ່?
ມັນບໍ່ໄດ້ວຸ່ນວາຍນຳຫຍັງນະ.
ເນາະ
ເນາະຕູ້.
ກິນແລ້ວກໍກິນ ບໍ່ກິນແລ້ວກໍ
ຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະຕູ້ເນາະ.
ຫາກໍກິນເຂົ້າຫວ່າງນີ້ເດ້ ໝູ່ເຈົ້າມານີ້ ຂ້ອຍກິນນັ້ນ ອັນນັ້ນລະ ຊຸບໜໍ່ໄມ້ຕັ້ງແຕ່ໄດ້ສາມມື້ແລ້ວ.
ມັນຍັງບໍ່ບູດບໍ່ເສຍບໍ່?
ໃສ່ຕູ້ບໍ່ເສຍລະ.
ເຊື່ອແລ້ວ ກິນຄົນດຽວເນາະ ກິນສ່ຳໃດຄົນດຽວ ເພິ່ນຊື້ມາຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ຄຳ.
ໂດຍ.
ເນາະ ແກງໜໍ່ໄມ້ ໄກ່ພໍ່ຕູ້ຕາຍເຫັນແລ້ວບໍ່?
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ເຫງົາກໍໜໍ່ໄມ້
ຈົນເນົ່າເລີຍຕູ້ ຈົນເນົ່າ.
ເນົ່າແຫຼະ.
ເປື່ອຍ.
ແຕ່ເພາະວ່ານີ້ຈັ່ງວ່າມີກິ່ນ
ແລ້ວ ໃຫຍ່ ໄກ່ບັກໃຫຍ່ບໍ່?
ໄກ່ຜູ້
ໄກ່ຜູ້ຄືຊິໃຫຍ່ເຕີບເລີຍ.
ໄກ່ມັນເຍອະສີຂາວເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ມັນບໍ່ໄດ້ວຸ່ນວາຍນຳມັນ.
ມັນກໍແລ້ວ
ຕາຍແລ້ວ
ຕາຍວ່າຕາຍດັງເງົາ ຄັນຕາຍໃກ້ໆນີ້ພໍແນມເຫັນຢູ່ດອກເນາະ.
ໄກ່ ໄກ່ຫຼາຍ
ໄກ່ຫຼາຍ ຈັກໂຕໃດເຫ່ຍ ຈັກໂຕໃດຍັງ. ຄັນເວົ້າອັນພື້ນນັ້ນ ຄັນມາຄົວໄກ່ນີ້ ຕາມມັນຢູ່ນຳກັນແຕ່ເກົ່າມານັ້ນ ອີນາຍໂຮງ ໄປເຊົ່າມາແລ້ວເກືອ
ໃສ່ລົມ
ເກືອແລ້ວກະໂຕນັ້ນໂຕນີ້ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ຈັກ ອັນນັ້ນລາວກໍຮູ້ຈັກໄດ໋ ລາວຈື່ໄດ້ນາຍນະ.
ໂອ້
ນອກຄັນລາວ ໂອ້ຍ ກະຕົ້ມຮູ້ຈັກ ຕົ້ມ ຕົ້ມ ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ.
ອັນນີ້ເພິ່ນນຳຈື່ບໍ່ໄກ່ເນາະ.
ຊ້ຳບໍ່ພໍຄົວກໍບໍ່ຄົວອີກ ເມຍມາວັນຊືນນີ້ ຮອດບໍ່ບາຍຄົວ ເຈົ້າຄົວຕົ້ມແລ້ວກໍໄວ້ປານຫຍັງ.
ສະເພາະອັນ
ມັນຄັກ
ມື້ໄກ່ປະຕູຕາຍຕອນນັ້ນ ວ່າເມຍຂຶ້ນມານອນ ປະຕູບໍ່ລົກຄົນໄກ່ຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ນັ້ນນະ
ໃຜມາ
ອາຈານໃສ່ລົມບໍ່?
ໄປສັ່ນໂທງເຮົາໄດ້ໂທງໂທລະສັບມາໄດ້ເຮົາໂທມາບໍ່?
ຈັກແລ້ວ ຕາມໄປ
ເອົ້າ
ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນແລ້ວ.
ເຮົາລົງໄປເບິ່ງກັນເດີ ມີເຫັນນະລົດນະ
ຢູ່ໃສບໍ່ໄດ້ຖືບໍ່?
ມັນບໍ່ໄດ້ຖືບໍ່?
ເນາະ.
ຂ່າວແຮງ
ຂ່າວແຮງ.
ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ມີໃຜມາຫາບໍ່ປະຕູ?
ມື້ໃດ?
ມື້ນີ້ນະ.
ບໍ່ມີດອກ ບໍ່ທັນມີໃຜດອກ.
ຢ້ານວ່າມີຜູ້ອັນເພິ່ນພາຜູ້ແສບຜູ້ສາວມາຫາບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ທັນມີໃຜມາດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ. ຮ້ອນເດີ ທາງສາວສັນຮ້ອນບໍ່?
ບໍ່.
ຫວັ່ນໄຫວມາຈາກ
ຕື່ນເຕັ້ນຈັງເນາະ.
ໄກ່ປະຕູລະຫວັ່ນໄຫວ.
ຄືວ່າບໍ່ເຫັນຄຸຍຫຍັງກັນຫັ້ນນະ.
ເສື້ອແຂນສັ້ນລະຮ້ອນຢູ່.
ນອນບໍ່ເປັນຫຼັບເປັນຕື່ນຄືນນີ້.
ເປັນແນວໃດຕູ້? ຄິດຮອດເມຍບໍ່?
ມີຄົນຜູ້ໜຶ່ງ
ໂດຍ
ຂີ່ລົດມາ ມາຈອດໃນປະຕູນີ້ ກໍຄ່ອຍລົດມາໄຂປະຕູ
ກາງຄືນບໍ່ຕຸ?
ອ້ອຍລົດຮອບລົດບາດນີ້
ບໍ່
ມັນຮັກບໍ່ໄດ້ເອົາຫົວໄຟອອກໄປ ຄັນວ່າຫົວໄຟອອກໄປກໍຍັງເຫັນຢູ່ດອກ
ກາງຄືນຕິ
ທັນຢູ່
ເມື່ອຄືນນີ້ບໍ່ປະຕູ?
ກາງຄືນ
ໂທໃສ່ບັກບຸນ ມັນບັດ ຄືຊິມັນຫຼັບແລ້ວ ຂອງເລິກເຕີບແລ້ວເດ້ 11 ໂມງແລ້ວ. ໃຫ້ບັກບຸນລັດຊ່ອຍມ້ອຍ ບັກບຸນກໍບໍ່ຕິດຢູ່ ເຮົາມັນບໍ່ຮັບ ແຕ່ໝໍນັ້ນອອກລັດກໍຊິຮູ້ຈັກຢູ່ດອກ ເພາະມັນຢູ່ໃນຫົນທາງ ໝໍນັ້ນເປັນໝໍກາຍທາງກາຍມານີ້ນະ.
ບໍ່ຮູ້ຊ້ຳຕິພໍ່ຕູ້ວ່າໃຜເນາະ ວ່າເພິ່ນມາຫຍັງເນາະ.
ຂອງແນວໝູ່ລັກມາເນາະ ແຕ່ວ່າຖຽງກັນຊຸມມັນທີ່ວ່າຢູ່ນຳກັນນັ້ນ ນອນທົ່ງນີ້ຮູ້ຈັກກັນເບິດ ອັນທີ່ວ່າເບີໂທໃຫ້ກັນເບິດ. ແຕ່ມັນເກີດຢູ່ໃສແລ້ວ ດ່ວນໆໃສ່ກັນໂລດນາ ເວົ້າກັນນະ ເບິດເທົ່ານັ້ນ.
ກະກຽມໄວ້ເລີຍເນາະ ແບບຄົນໃກ້ກັນນີ້
ສຽງແຕກລະເບີດຫຍັງບໍ່ຊັ້ນນະ ຊ່ອຍກັນໂລດວ່າຊັ້ນນະ. ທັງບ້ານຄືກັນ. ແຕ່ວ່າຫາເຮົາໂທບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່ ກໍຍັງຍິນສຽງລະເບີດບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ນັ້ນລະ ຮີບມາຊ່ວຍກັນໂລດ ໄວໆໂລດ. ບໍ່ນັ້ນດອກ ເລື່ອງເວົ້າກັນເບິດແລ້ວ ຊຸມທີ່ນອນໃນທົ່ງໃນ
ເພິ່ນມາຫຍັງໄດ້ 11 ໂມງກາງຄືນເນາະຕຸ.
ຄັນຊິເວົ້າກໍມັນຊິມາອັນນີ້ມັນ
ມາເບິ່ງໂມງນີ້ 11 ໂມງ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ທ່ຽງແລ້ວເນາະ. ຂີ່ລົດ ລົດນັ້ນກໍດັງດອກໆ ບອກມາຈອດ ຕົວນີ້ກໍພັງ ຕະບິກລຸກມາພັງ ພັງກໍຍັງຈະວ່າຄ່ອຍໄຂປະຕູຍັງເບື້ອງນັ້ນ ມັນຍັງສຽງປະຕູຈັບລົດຫອບໂລດ. ວ່າ
ແປກເນາະປະຕູເນາະ.
ເນາະ
ແປກເນາະວ່າ.
ແປກແດ່ຈັກໜ້ອຍ ລົດນອນກໍບໍ່ເປັນຫຼັບເປັນຕື່ນບັດນີ້ນະ ລະວັງ ຢາກຟັງໝໍນີ້ມານະ
ເນາະ.
ລະວັງຢ້ານງົວຢ້ານຄວາຍແລ້ວເນາະພໍ່ໃຫຍ່ເນາະ. ໂອ້ ລະວັງອັນໃດແນວເນາະ ຈັກປະຕູໃນ
ຄັນມາ ພໍ່ຕູ້ຢູ່ເຮືອນບໍ່ ໃຄດອກເນາະ ມາຫ້ອງຖາມຊີ້ນະ.
ໃນຕູ້ຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເດີ.
ມັນຊິຢູ່ໃນໃສ
ກໍມາ
ຄັນບໍ່ເຫັນຫັ້ນແລ້ວກໍ ຕົວລຸ່ມເດີ ຕົວລຸ່ມກໍເບິ່ງເດີ ຕົວນັ້ນນະ.